สังคมปลอดภัยชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลาน แล้วก็ในช่วงนี้นะครับสำหรับ
ค่ะเพื่อที่จะได้จัดเตรียมในส่วนของลำดับที่สำหรับมอบของที่
น้องๆค่ะนะคะเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลา
ขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับจากที่ไหนครับน้องครับพันคนเยอะมากครับ เดินมาไกลไหมครับน้องครับ มาถึงนะครับเป็น วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลานะครับวันนี้มาในรูปแบบของลูก
เอาชนะยาเสพติดจังหวัดสงขลาและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมรวมพลังสังคมปลอดภัยปลอดภัยชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติโดยเน้นการมีส่วนร่วมแสดงพลังของคนในชาติ
เยาวชน สอง กิจกรรมแต่งเติมสีสันลาตัวอ่อนต่อต้านยาเสพติด สี่ หนังตะลุงปริงเยาวชน หก กิจกรรมบีบอยวัยใสอ้างภัยยาสรรสำหรับเด็กและเยาวชน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจาก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้กับโรงเรียนดังกล่าวตามบุญทางจังหวัดสงขลาที่มีส่วนร่วมผลักดันให้เยาวชนเป็นศูนย์กลางในการด้วยโรงเรียนแจ้งวิทยาโรงเรียนวรนารี
ประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ ได้มีการกำหนดจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ตลอดไปหัว
มาตุภูมิของเรา
เพื่อให้ตัวเรา
เพื่อให้ตัว
บนผืนแผ่นดินไทย
บนผืนแผ่นดินไทย
ขอประกาศคำมั่นสัญญาที่ได้มาร่วมชุมนุม
ที่ได้มาร่วมชุมนุม
รวม
พระบรมราชินีนาถ
อันเป็นที่รักและเคารพยิ่ง
พิธี
กิจกรรมสำคัญนะครับการเทล่าหน้าสักขีพยานนะครับเป็นท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับมีในส่วนของน้องๆเยาวชนวันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านประธานของเรานะท่านผู้ว่าราชการ